ทำนายดวงชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกด้วยไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิล วันนี้เราก็จะมาใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลทาย คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกนะคะ คลิปนี้ก็จะดูช่วงพฤษภา ท่านใดที่อยากดูดวง 12 ราศีในเดือนเมษายน กรุณา แอด กรุณา เข้าไปที่ playlist หรือเข้าไปดูที่ใต้คลิป ท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณา add ไลน์มา กรุณา add ไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป รับดูดวง 10 คำถาม 200 บาทค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงแบบละเอียด กรุณา add ไลน์มาเท่านั้นนะคะ กรุณา add ไลน์มาเท่านั้น ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรก ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ มีดวง จะซื้อรถคันใหม่ มีดวงเกี่ยวกับ การซื้อรถหรือไม่ก็การเกี่ยวกับพวก ทำใบขับขี่ซื้อรถคันใหม่อะไรแบบเนี้ย คุณมีดวงจะได้ซื้อรถคันใหม่นะ แล้วก็ คุณกำลังวางแผนจะขยายธุรกิจตัวใหม่ มันแปลได้ว่ามีเกณฑ์ขยายธุรกิจ ขยับขยายธุรกิจ เช่นคุณเป็นเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่ 1 สาขาก็อาจจะขยายเป็น2 สาขา 3 สาขาเงี้ย มีเกณฑ์เกี่ยวกับการซื้อรถกับการขยายกิจการขยายธุรกิจ อันนี้ไพ่โจรนะ อันนี้ไพ่ ผี อันนี้ไพ่คุณหญิงคุณนาย มีคน คิดร้ายคุณ ช่วงนี้ดวงคุณตกนะ คุณควรจะทำบุญให้ คุณควรจะทำบุญให้ผี คุณควรทำบุญให้ผีบ้านผีเรือน ทำบุญให้ท่านเจ้ากรรมนายเวร ให้ผีบ้านผีเรือน ให้ผีตายโหง ผีเร่ร่อน มีคนน่ะ คิด ไม่ดีกับคุณ มีคนแอบส่องดูคุณ เพราะอยากจะได้เงินคุณ มีคนคิดร้าย มีคนคิดไม่ดี มีคนคิดร้าย มีคนคิดไม่ดี มีคนแอบส่องดูคุณ เพราะอยากจะได้เงินคุณ จะมีคนมาขอยืมเงินคุณ จะมีคนมาขอเงินคุณ จะมีคนมาขอยืมคุณน่ะ จะมีคนมาขอยืมเงินคุณน่ะ แต่เขาไม่คืน ในเดือนพฤษภาเนี่ย ท่านจะได้พบผู้ทรงภูมิความรู้ทางธรรม มีเกณฑ์จะได้ไปดูหมอ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณอะชีวิตเจอมรสุมขนาดใหญ่ คุณจะได้เดินทางไปยัง มีเกณฑ์ที่ว่าคุณอะอาจจะได้เดินทางไปอาคารหรูหราทันสมัยอะไรประมาณเนี้ย ในเดือนพฤษภาเนี่ย คุณจะได้เดินทางไปยังสถานที่เจริญ คุณจะได้เดินทางอะในช่วงเดือน พฤษภาเนี่ย คุณจะได้เดินทางไปยังเมืองที่เจริญมาก คุณจะได้เดินทางไปยังเมืองหรู เมืองใหญ่ เมืองที่เจริญ เมืองหรู เมืองใหญ่ เมืองที่เจริญ เมืองที่แบบมีความเจริญรุ่งเรืองอะ คล้ายๆแบบ อันนี้ก็เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงอะไรประมาณเนี้ย เหมือนแบบคุณอาจจะได้เดินทางไปยังสถานที่แบบอาคารเจริญเจริญอะ อาคารที่มันแบบ ทันสมัยหรูหราสถาปัตยกรรม ล้ำอนาคตอะไรประมาณเนี้ย อาจจะได้เดินทางไปยังโรงแรมหรู5ดาว อาจจะได้เดินทางไปยังอาคารทันสมัยหรูหรา มีเกณฑ์จะได้ไปดูดวงนะ มีเกณฑ์จะได้ไปหาพระ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปดูดวง มีเกณฑ์ที่จะได้ไปหาพระ เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะ เนี่ยได้10เหรียญด้วย ให้คุณอะไปไหว้ ให้คุณไปไหว้พญานาค ไปไหว้พระนารายณ์ พระแม่ลักษมี ให้คุณอะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คุณไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คุณจะไม่ขาดเงินทองและความรัก ให้คุณอะไปไหว้พระขอพรต่อเทวดา ขอพรต่อพญานาคเนี่ย คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ขาดเงินทองและความรัก จะรวยหาเงินง่าย ทรัพย์สินเงินทอง จะหาเงินง่าย จะมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย คุณจะมีความรู้สึก สับสน ว้าวุ่นใจในเรื่องความรัก มันเป็นอารมณ์แบบเหมือนชอบฟุ้งซ่านอะไรสักอย่าง สาวโสดหนุ่มโสด สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ย จะมีข้าราชการมาจีบ คุณมีสิทธิ์จะได้แฟนเป็นทหารตำรวจนะ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ย จะมีข้าราชการทหารตำรวจมาชอบ ถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ ก็อาจจะมีตำรวจทหารมาจีบ ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายอ่ะ ก็อาจจะมีข้าราชการตำรวจ มีตำรวจผู้หญิงมาชอบ มีข้าราชการมาชอบ ท่านที่แต่งงานแล้ว ท่านที่แต่งงานแล้วอ่ะ คุณจะทะเลาะเบาะแว้ง คุณจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักด้วยเรื่องผลประโยชน์ คุณจะทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนน่ะด้วยเรื่องเงิน คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะ แล้วก็จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วคุณจะมีปัญหาต้องปรึกษาทนายความ คุณจะมีปัญหาทางด้านกฎหมาย เลยต้องไปปรึกษาทนายความ จะมีคนยื่นมือมาช่วยคุณนะ คุณจะมีปัญหา คุณน่ะจะมีปัญหา อาจจะต้องปรึกษาทนายความ หรือคุณอาจจะมีปัญหากับพวกมิจฉาชีพ พวกแก๊ง call center อะไรประมาณเนี้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ รับดูดวง 10 คำถาม 200 บาท ให้ไลน์ติดต่อมาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ